ยังออกจากคอนวันเกิดไม่ได้ มาคอนใหม่ละ อืม ยังติด อยู่ในคอนเสิร์ตวันเกิดคนโก้อยู่เลย เนาะ มันน่ารักอ่ะ ใดๆวันนี้น้องก็มีงานนะงานเดี่ยวทุกคนปายเขาก็มีงานนะวันนี้ แต่น้องมีงานถ่าย เอ่อ บุ๋มไม่แน่ใจว่าถ่ายรายการของ ลูกสาวหม่ำหรือเปล่าที่ปายไปนะคะวันนี้ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไร เป็นรายการอะไร การกินการเที่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจปายไปที่บ้านเขา อืม ส่วนคนโก้ก็นี่แหละ นางมา sound check หล่ออ่ะ คนอะไรก็ไม่รู้หล่อเนอะ หล่อมาก หล่อวัวตายควายล้ม ทรงผมก็ชอบ <laughs> ชอบหมดที่เป็นนุกปาย อืม น่ารัก ดูนางสินางยิ้มแล้วหล่อ อืม นางยิ้มแล้วหล่อมาก ธนดลคนโก้ บัดดี้ของใคร เฟื่อนของใคร เขาโปรโมทเพลงอะยิ่งน่ารักมาก แต่ยังไม่ได้ลงให้ดูทุกคนโคตรน่ารักเลย อืม แต่ลง story ให้ดูแล้ว ไม่ใช่ story สิ ไปลงที่บุ๋มไปลงที่ไหนอะ เอาแล้วบุ๋ม story สิเนาะ อืม ไม่ เออ นั่นแหละ ไปหาดู
ผู้สาวตอแหล
ผู้สาวตอแหล เพลงอย่างผู้สาว
ผู้สาวตอแหลเมื่อกี้ใส่ใจกันข้างในใช่ปะ
ใครขอมาเพลงเนี้ย ใครขอมาผู้สาวตอแหลนี่
พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยพี่หนุ่ย
ผู้สาวตอแหลมาขี่ใส่ใจกันแน่ฮักไปกับพ่อเต้
หนุ่ยเกาหลี อ๋อ
เสียงไผ่สูว่างั้น อ๋อผู้สาวตอแหลมาขี่ใส่กันข้างแน่ มันบ่เป็นเพลงผู้สาวตอแหลค่ะ
เพลงอะไรครับ เพลงวะ
ลูกไส้หลา
เออ
โอ้ย เอา ลูกไส้หลา ไม่มึงบาน ห่วงจังไรเนาะบาน ตายแล้ว มันร้องขึ้นไงนะทีแรกอะเอ๊ะมันร้องขึ้นไงนะคำแรก วันนี้น้ำตาของน้องโอ้ภาษาสำรองเพียงฟังรอบเดียวกันเลย เอามา
จังหวะจังหวะประมาณ
ตึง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  วันนี้น้ำตาของน้องหน้าตาเธอยิ้มสดใสคือคือสีถึกใจชายคนใหม่เฮ็ดให้เจ้าได้ทุกอย่างหูบอกเขาเสือผู้หญิงหักให้บ่จริงก็สร้างเจ้าบ่เคยถามขอแค่เขาซื้อยังให้ก็พอใจ เฮ็ดกันคักน้อคำแพงขี่ใส่ใจกันคักแน่หักไปบ่แท้เฮาสิบอกอีแม่ว่าจังใดผู้สาวผมจากลาหักเดียวกลายเป็นลายใจแม่นางเสียใจแอบห้องให้ยอดมักลูกสายลา มีวาสนาแต่น้อคำแพงได้ขี่รถคันใหม่ จีบมอเตอร์ไซค์ของแม่ไปผู้สาวตอแหลมาขี่ใส่ใจกันคักแน่ฮักเพกับบ่แท้เอาเขาบ้านใดมาเหยียบซ่านกัน ผู้สาวกี่ตัวมายั่วให้เฮาฮักกันสุดท้ายจะต้องปานใจชาติไปกับเขา เดี๋ยวไปแกะเวอร์ชันนุกเขาโดนมาให้ฟังนะ เดี๋ยวไปแกะเวอร์ชันนุกเขาโดนมาให้ฟังไม่ได้มาร้องนานมากแล้วนะฮะ
หมาไม่มีสิทธิ์
ติดไว้ก่อน หมาไม่มีสิทธิ์ วาสนาหมาบ่มีสิทธิ์ให้ ออกจากไหนวะ
เอาเอาหอนหอน
อ่า นะ คำขี้มาด้วย
แม่นแม่น
เพลงอะไรนะ มันร้องไงแบกรักอ่ะ มา เดี๋ยวผมจัดให้พี่พี่แจ็คธนพลสักเพลงหนึ่งผมได้อยู่ เอาเมีย ส่งเลย เฮาเฮาหอนหอนตอนเจ้าบินผ่านจนเอ็นคอสถานเจ้าบ่เคยได้ยิน เกิดเป็นมาว่าโตหนึ่งปุ่นบ่เทิงเครื่องบินมีปีกบิน ให้เสียกยางเคียงข้างมาวัน โอ้โอ้ไป หักไปซ้ำไป ให้มันได้ยาง มาวัดแตกต่างต้องตัดใจขาด บอกตัวเองเองว่าอย่าคนเขาสาเป็นตาหน้า มามา วัน ตาใจสะท้อน วาสนามาบ่มีสิทธิ์ให้อาทิตย์คือทิศตะเวนตกให้บอลใจได้ไปบนโลกสิบ่ง่ายกว่าบ่ เจ้าบ่แนมเบิ่งกันบ่ตา วาสนามาวัดมาวอลงจอใสซ้ำสิได้ลมลอยังบ่มีปัญญา บุญอับยับปันว่าห้ำเลี้ยงไก่
เพลงที่ทำให้หายคิดถึง เพลงอะไรก็ได้ที่ทำให้หายคิดถึง
เลือกมาพี่เลือกมา
ไม่เคยคิดถึงใครอะดิ
จะขอมาอีกเด้อแบบนี้ขอเพลงมานำเอาเล่าไว้สุดท้ายเลย อันไหม
แบกรัก
ฮะ อ๋อพี่แจ็คธนพลเหรอ มันร้องไงแบกรักเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเพลงใหม่เพลงใหม่ไม่ได้ เดี๋ยวดูกับพี่แจ็คธนพลแกร้องเพลงอะไรบ้าง แบกเอ้าไม่ใช่แบกรักแจ็คธนพล เอาเพลงที่เอาเพลงที่นุกประกวดเลยแล้วกัน เคยประกวดในรายการเสียงสวรรค์พิชิตฝันนะ ขอโง่อีกสักครั้ง
ของโง่อีกสักครั้ง
ใครเคยดูนุกเอาเพลงเพลงนี้ไปประกวดรายการเสียงสวรรค์พิชิตฝัน โอเค ไม่ได้ให้ดูตอนนั้นหมายถึงดูคลิปอ่ะ มันไม่ทันอยู่แล้วทุกคนอายุน้อยๆกันอยู่ยังไม่เกิดอยู่แล้วนะช่วงนั้นน่ะ
เออ
นะ ทำคีย์แม่กูคอน หาคีย์ก่อนแป๊บนึงครับ เออ ทรงชัดเจนจะขึ้นได้ แล้วพี่ก็ถูกทิ้งแล้วความจริงก็ปรากฏบอกอยู่กับพี่